สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่channel ของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับเนื้อหาหรือคอนเทนต์ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นประเด็นคำถามนะครับ ซึ่งชาวต่างชาติถามเอาไว้ในเว็บไซต์ Quora อีกเช่นเคยนะครับ โดยครั้งนี้นะครับเป็นคำถามที่ชาวต่างประเทศเขาตั้งเอาไว้ครับว่า Which one is better Malaysia or Thailand นะครับ หรือแปลเป็นภาษาไทยง่ายๆก็คือ ประเทศไหนดีกว่ากันครับ ระหว่างประเทศมาเลเซียกับประเทศไทยครับ ต้องบอกก่อนครับว่าสำหรับใครที่ติดตามการพัฒนาของประเทศต่างๆในเอเชียนะครับ ก็มักจะได้ยินคนพูดกันบ่อยๆครับในช่วงหลังว่าประเทศมาเลเซียนั้นมีความเจริญก้าวหน้ากว่าประเทศไทยครับ อย่างน้อยก็ในเรื่องของ จี ดี พี ต่อหัวของประชากร ซึ่งมาเลเซียนั้นเยอะกว่าไทยค่อนข้างจะมากครับ เดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์นะครับที่ชาวต่างประเทศเข้ามาให้ความคิดเห็นกันดีกว่าว่าเขามีความคิดเห็นเปรียบเทียบระหว่างสองประเทศนี้อย่างไรกันบ้างครับ เดี๋ยวไปฟังกันเลยครับ สำหรับความคิดเห็นแรกนี้นะครับ เป็นชาวมาเลเซียครับ เดี๋ยวเราไปฟังว่าเขาจะคอมเมนต์ว่ายังไงบ้างนะครับ นี่เป็นคำถามเฉพาะที่แท้จริง เพราะมันขึ้นอยู่กับว่าคุณอยากจะพูดถึงประเด็นใด หรือมีความชอบในเรื่องใด ผมอยากจะแบ่งปันประสบการณ์ของการใช้ชีวิต การทำงาน และการท่องเที่ยวในทั้งสองประเทศ อย่างไรก็ตาม ผมเป็นชาวมาเลเซีย และภริยาของผมนั้นเป็นชาวไทย เรามีลูกกันทั้งหมดสามคน สองคนนั้นเกิดในประเทศไทย และอีกหนึ่งคนนั้นเกิดในประเทศมาเลเซีย ทางด้านเศรษฐกิจนั้น ประเทศไทยและประเทศมาเลเซีย เป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับสองและอันดับสามของอาเซียน ตามขนาดของ จี ดี พี ในด้านมาตรฐานการครองชีพ ผมคิดว่ามีความก้ำกึ่งและสูสีทั้งสองประเทศ เมื่อผมเปรียบเทียบระหว่างตัวของผมกับเพื่อนสนิทที่ประเทศไทย เราทั้งคู่มีงานลักษณะที่เหมือนกัน และเราก็สามารถแสวงหาสิ่งจำเป็นสำหรับชีวิตได้เหมือนกันเกือบทั้งหมด อย่างเช่นการซื้อบ้าน ซื้อรถ ความบันเทิง และการพักผ่อนในวันหยุดเป็นต้น ในด้านการศึกษานั้น โรงเรียนรัฐบาลในมาเลเซียจะสอนภาษาอังกฤษ และภาษาที่สาม หรือภาษาอื่นๆควบคู่ไปกับการสอนภาษาประจำชาติ ส่วนโรงเรียนไทยนั้น ไม่ค่อยเน้นภาษาอังกฤษ และไม่ค่อยสนใจภาษาที่สาม เพราะฉะนั้นเด็กนักเรียนชาวมาเลเซียส่วนใหญ่จะมีความเชี่ยวชาญในด้านภาษาต่างๆมากกว่าเด็กไทย ในด้านสาธารณสุข ระบบสาธารณสุขของทั้งสองประเทศนั้นได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลเป็นหลัก แต่สำหรับการรักษาในสถานพยาบาลของเอกชน ผมชื่นชอบที่ประเทศไทยมากกว่า เพราะมีราคาถูกกว่า และมีคุณภาพมากกว่า ผมสามารถยืนยันได้จากประสบการณ์โดยตรงที่ตนเองเคยพบเจอ เพราะลูกคนโตของผมนั้นเกิดในโรงพยาบาลเอกชนที่ประเทศไทย ลูกคนเล็กนั้นเกิดในโรงพยาบาลเอกชนที่ประเทศมาเลเซีย และลูกคนกลางเกิดที่โรงพยาบาลรัฐบาลในประเทศไทย ซึ่งผมพบว่ามันมีราคาถูกมาก และมีคุณภาพดีมากเหนือความคาดหมาย ยิ่งพอยิ่งพอผมเปรียบเทียบกับสิ่งที่เคยได้ยินมาจากเพื่อน ซึ่งใช้บริการโรงพยาบาลของรัฐในประเทศมาเลเซีย ในด้านของระบบขนส่งสาธารณะ นอกเหนือจากการจราจรที่ติดขัดในกรุงเทพแล้ว โครงสร้างพื้นฐานทางด้านการขนส่งในประเทศไทยนั้น มีคุณภาพมากพอสมควรเมื่อเทียบกับมาเลเซีย ประเทศไทยนั้นมีถนนใหญ่ทั้งหมดในการเชื่อมต่อระหว่างจังหวัดใหญ่ต่างๆในประเทศ ซึ่งเป็นถนนใหญ่ และไม่ต้องเสียค่าผ่านทาง ขณะที่ในมาเลเซียคุณจำเป็นที่จะต้องเสียค่าผ่านทางในการเดินทาง หรือไม่เช่นนั้น คุณก็จะต้องใช้ทางวิ่งแบบเลนเดียวบนถนนเส้นหลัก ทางรถไฟในประเทศไทยนั้น มีการขยายและครอบคลุมมากขึ้น รองรับเมืองใหญ่และจังหวัดใหญ่ๆได้เกือบทั้งหมด ส่วนการเดินทางทางอากาศของทั้งสองประเทศก็มีความสะดวกสบายเหมือนกัน เพราะทั้งสองประเทศนั้น มีทั้งสายการบินแห่งชาติ และสายการบินต้นทุนต่ำเหมือนกันเลย ในด้านของอาหาร นี่คือประเด็นที่เผ็ดและร้อนแรงที่สุด เพราะทั้งสองประเทศต่างก็มีอาหารรสรสเลิศที่สุดแสนวิเศษ ผมเข้าใจว่าหลายคนก็อาจจะมีความชอบเฉพาะในเรื่องของอาหารที่แตกต่างกัน บางคนอาจจะชอบอาหารไทย หรือบางคนอาจจะชอบอาหารมาเลเซีย แต่ถ้าเกิดมีใครสักคนที่ไม่ชอบทั้งอาหารไทยและอาหารมาเลเซีย ผมว่าคนคนนั้นจะต้องมีอะไรผิดปกติแน่นอน เพราะอาหารของทั้งสองประเทศนั้นมีรสชาติที่ดีมาก ในเรื่องของการช้อปปิ้งและการเดินทาง ทั้งสองประเทศสามารถรองรับกลุ่มนักช้อปปิ้งสินค้าราคาไม่แพง รวมถึงกลุ่มนักช้อปปิ้งสินค้าราคาแพงและหรูหรา สามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้จำนวนมาก แต่ผมคิดว่าการต้อนรับขับสู้และการบริการในประเทศไทยนั้น ดีกว่าประเทศมาเลเซียอยู่หน่อยหนึ่ง ในเรื่องของการสื่อสารกับผู้คนในท้องถิ่น คนมาเลเซียส่วนใหญ่แล้วสามารถพูดภาษาอังกฤษได้ดีกว่าคนไทย แต่ถ้าเกิดคุณไปยังพื้นที่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยว คนไทยที่นั่นจำนวนมาก ก็จะมีการเรียนรู้และสื่อสารด้วยภาษาอังกฤษ รวมถึงภาษาจีนกลางด้วย ในด้านนโยบายของรัฐบาล รัฐบาลของประเทศไทยนั้นไม่ค่อยมีเสถียรภาพสักเท่าไหร่ในตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา มีการก่อการรัฐประหารล้มล้างรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งในระบอบประชาธิปไตยหลายครั้ง ในขณะที่ประเทศมาเลเซีย การเลือกตั้งทั่วไปครั้งล่าสุดได้พิสูจน์ว่า ประชาชนชาวมาเลเซียนั้น ได้ดำเนินตามและยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตยที่แท้จริง ผ่านการเลือกตั้งรัฐบาลของตนเองมาโดยตลอด หกสิบเอ็ด ปี ในด้านการคอร์รัปชัน ประเทศมาเลเซียเคยแย่มากพอๆกับประเทศไทยในเรื่องนี้ แต่ด้วยรัฐบาลจากประชาธิปไตยชุดใหม่ ได้ดำเนินการให้การคอร์รัปชันในมาเลเซียนั้นมีอัตราที่ลดลง และถูกควบคุมได้เป็นจำนวนมาก ในเรื่องของเสรีภาพในการพูดและสื่อมวลชน ปัจจุบันนั้นมาเลเซียมีเสรีภาพในการพูด การแสดงออก และสื่อมวลชน ส่วนประเทศไทยนั้นมีน้อยไปกว่า โดยเฉพาะหากคุณต้องพูดในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ ผมสรุปได้ว่ามันขึ้นอยู่กับมุมมองของเราครับว่าจะสนใจในเรื่องใด เพราะแต่ละประเทศก็จะมีข้อดีและข้อเสียเป็นของตนเอง ครับ และความคิดเห็นของชาวต่างชาติท่านถัดไปนะครับ เขาก็ได้กล่าวครับว่า มันขึ้นอยู่กับว่าคุณมีเป้าหมายหรือมีจุดประสงค์ในการเปรียบเทียบอย่างไร คุณอยากจะเปรียบเทียบในเรื่องของการท่องเที่ยว หรือจะเปรียบเปรียบเทียบในเรื่องของการทำงาน ถ้าพูดถึงในเรื่องของการท่องเที่ยวแล้ว ประเทศไทยนั้นได้รับความนิยมมากกว่าประเทศมาเลเซียในปัจจุบัน แม้ว่าทั้งสองประเทศจะตระหนักถึงความสวยงามตามธรรมชาติของตนเอง ผมคิดว่าประเทศไทยนั้นสามารถเข้าถึงได้ง่ายกว่า อาหารไทยนั้นก็ถือว่ายอดเยี่ยมที่สุดในโลก และผู้คนประชาชนก็น่ารักมาก ในเรื่องของการทำงานนั้น ปัจจุบันประเทศไทยมีอัตราการเติบโตอย่างรวดเร็วในภูมิภาค และเป็นศูนย์กลางของเอเชียสำหรับธุรกิจข้ามชาติจำนวนมาก ปัญหาสำหรับคนที่ไม่ใช่ชาวอเมริกันก็คือ คุณจะสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจได้เพียงแค่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของหุ้นส่วนทั้งหมดเท่านั้น ในเรื่องของการใช้จ่ายนั้น ประเทศไทยก็ดีกว่ามาเลเซีย เมื่อพูดถึงความคุ้มค่าของเงินตรา ในด้านการขนส่ง ประเทศไทยก็ดีกว่า ในการเชื่อมต่อด้วยรถบัส รถไฟ และเครื่องบินระหว่างจังหวัดและเมืองต่างๆ ในเรื่องของศาสนานั้น ประเทศไทยเป็นเมืองพุทธ และในความเห็นของผม การเป็นเมืองพุทธทำให้คนไทยนั้นมีความเป็นมิตรและอบอุ่น อย่างไรก็ตาม การสื่อสารภาษาอังกฤษในเมืองไทยก็ยังเป็นเรื่องท้าทาย หวังว่าทั้งหมดนี้จะเป็นคำตอบสำหรับคำถามของคุณได้นะครับ ครับ ท่านผู้ชมครับ ความคิดเห็นทั้งสองชาวต่างชาติทั้งสองท่านที่นำมาฝากกันนะครับ ก็ค่อนข้างครอบคลุมนะครับ แล้วก็มีรายละเอียดที่ค่อนข้างชัดเจนเลยทีเดียว คิดว่าท่านผู้ชมที่ได้ฟังแล้วก็คงจะเห็นภาพตามนะครับ ว่าไทยกับมาเลเซียมีความเหมือนหรือต่างกันอย่างไรบ้าง รวมถึงเราอาจจะมองเห็นข้อบกพร่องต่างๆ เพื่อนำมาพัฒนาและปรับปรับปรุงประเทศเราให้เดินหน้าต่อไปในอนาคตครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมและรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ กดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ที่เราจะลงในโอกาสต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาทุกท่านไปก่อนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ